คุณรู้ไหมว่าเรามนุษย์เราส่วนใหญ่อะใช้ชีวิตอยู่ในการหลับ ถึงแม้ว่าดวงตาเราตื่น แต่จิตภายในของเรานั้นหลับไหล เราดำเนินชีวิตด้วยดวงตาอันมืดมน สวัสดีค่ะครูจีน่า ทำไมครูถึงบอกว่ามนุษย์โดยส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในความหลับไหล ใช้ชีวิตอยู่ในดวงตาที่มืดมน วันนี้คุณลองสังเกตตัวคุณเองซิว่าภายในหนึ่งวัน คุณมีสติรู้ตัวไหมว่าตอนนี้คุณเกิดอารมณ์อะไร ตอนนี้คุณรับมือกับสถานการณ์ด้วยอารมณ์แบบไหน ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอย่างไร ตอนนี้คุณกำลังมีอารมณ์แบบไหนเกิดขึ้น มนุษย์โดยส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกตอารมณ์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย มนุษย์เหล่านั้นไม่เคยตระหนักรู้เลยว่าตอนนี้ฉันกำลังมีความสุข ฉันมีความสุขเพราะอะไร หรือ ตอนนี้ชีวิตกำลังมีความทุกข์ ตอนนี้กำลังมีปัญหา ตอนนี้กำลังอยู่ในสภาวะรถติด หรือตอนนี้มีงานที่ท่วมหัว เราไม่เคยตระหนักรู้เลยสักนิดนึงว่าในชีวิตของเราในเสี้ยววินาทีในแต่ละวินาที ณ ปัจจุบันนี้ สิ่งต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้น คุณรู้สึกอะไรต่อเหตุการณ์นั้นๆ และมันกำลังเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิต ดังนั้นครูจึงบอกว่าทุกคนใช้ชีวิตโดยการหลับไหล ในหนึ่งวันเราจะมีเรื่องราวที่เข้ามา ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เรื่องที่ทำให้เราคิดอยู่ในแต่ละวัน ดังนั้นเราไม่สามารถมีสติกับทุกเรื่องได้ และคนส่วนใหญ่ไม่มีสติกับสักเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เรารับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ด้วยความอัตโนมัติ เมื่อ สิบสองนาฬิกาเราจะรู้ว่าเราจะต้องกินละ มันถึงเวลากินไงเราจะต้องกิน นี่คือสิ่งที่เราตอบรับก็คือเราจะรู้สึกหิวขึ้นมาเมื่อเข็มนาฬิกาบอก สิบสองนาฬิกา ก็คือเป็นมื้ออาหารนั่นเอง เราก็ไม่ต้องคิดอะไร ผู้คนส่วนมากก็วิ่งไปหาอาหารกิน และเมื่อเริ่มเวลาบ่ายโมงก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทำงาน เมื่อห้าโมงถึงเวลาที่เราจะต้องขับรถกลับบ้าน หกโมงเราก็จะต้องเริ่มหาอาหารเย็น เราจะใช้ชีวิตตามกิจวัตรประจำวันของเราไปแต่ละวัน โดยที่ไม่เคยตระหนักรู้เลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ชีวิตด้วยความหลับไหล เราจะตระหนักรู้ทุกอย่างที่เราทำ เราจะมีสติรู้ตัวว่าตอนนี้ เรากำลังขับรถกลับบ้าน ตอนนี้รถติดทำไมฉันถึงหงุดหงิด ตอนนี้ฉันต้องประชุมกับเจ้านาย ทำไมฉันถึงรู้สึกกดดัน ตอนนี้ฉันปิดงานไม่ได้ ทำไมฉันถึงเครียด ตอนนี้ทำไมอารมณ์ของฉันถึงเป็นแบบนี้ ตอนนี้ทำไมฉันถึงรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ ทำไมฉันถึงมีอารมณ์แบบนี้ ถ้าคุณรู้สึกถึงคำถามเหล่านี้ นั่นคือคุณใช้ชีวิตด้วยการตื่นแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องมีสติกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิต ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เรื่องที่มันเข้ามามากมาย แค่คุณเริ่มมีสติกับบางสิ่งบางอย่าง เราไม่จำเป็นต้องมีสติกับการที่เราทำเป็นกิจวัตร อย่างเช่นเข้านอน อาบน้ำ แปรงฟัน ชงกาแฟ ทานกาแฟตอนเช้า หรือใส่เสื้อผ้า ใส่รองเท้า ทำผม สระผม สิ่งพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องมีสติ เราสามารถใช้ชีวิตแบบหลับไหลได้ แต่สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมีก็คือการตระหนักรู้ว่าตอนนี้อารมณ์ของฉันเป็นอย่างไร ให้คุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน ถ้าคุณไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่หลับไหล คุณจะต้องตระหนักรู้ถึงอารมณ์ตัวเอง ช่วงเวลาที่คุณมีความสุข ให้คุณรู้ว่าตอนนี้ฉันมีความสุขเรื่องอะไร ตอนนี้ฉันเครียดเรื่องอะไร ตอนนี้ฉันกังวลเรื่องอะไร อะไรเกิดขึ้นกับชีวิต ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ เพราะอะไร เมื่อคุณพยายามค้นหาสิ่งที่เป็นความหมายของชีวิต และคุณพยายามตระหนักรู้ถึงอารมณ์ของตัวเองที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละวัน แต่ละอาทิตย์ แต่ละเดือน แต่ละปี มันจะทำให้คุณเก่ง มันจะทำให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ เมื่อเมื่อคุณเก่งเวลาที่คุณมีอารมณ์เปลี่ยนแปลง คุณจะรู้ตัวในทันที และคุณจะสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณเองได้ คุณจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ของคุณไหลไปโดยอัตโนมัติ คนที่ปล่อยให้สถานการณ์ชี้นำอารมณ์ของเราให้เกิดขึ้นไปโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่เคยตระหนักรู้ว่าอารมณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไร และเมื่อคุณไม่ตระหนักรู้ คุณไม่สามารถยับยั้งอารมณ์เหล่านั้นให้เกิดขึ้นได้ บางอย่างอาจจะนำไปสู่ผลร้าย และนี่คือและนี่คือสิ่งที่ครูเรียกว่าคุณใช้ชีวิตอย่างหลับไหล ถ้าคุณปล่อยให้สถานการณ์ทุกอย่าง ชี้นำและนำพาชะตาชีวิตของเรา คุณปล่อยให้ชีวิตคุณล่องลอยไปเรื่อยๆ ตามชะตาชีวิตตามยถากรรมตามพรหมลิขิต นั่นคือคุณกำลังหลับไหลกับชีวิต แต่ถ้าคุณตระหนักรู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังมีอารมณ์อะไร คุณสามารถยับยั้งสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ คุณสามารถมีสติรู้ตัวว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งดีหรือสิ่งที่ไม่ดี คุณสามารถลดสถานการณ์ที่จะนำไปสู่เรื่องเลวร้ายได้ เพราะคุณมีสติรู้ตัว เมื่อคุณมีสติรู้ตัวเท่ากับคุณใช้ชีวิตโดยการลืมตาขึ้นมามองเห็นโลกแห่งความเป็นจริง และเมื่อคุณใช้สายตาที่คุณลืมขึ้นมามองโลก เมื่อคุณใช้ดวงตาแห่งจิตวิญญาณมองชีวิตของคุณที่ดำเนินอยู่บนโลกนี้ คุณจะใช้ชีวิตแตกต่างไปจากเดิม คุณจะไม่ใช้ชีวิตที่ไหลไปเรื่อยๆ คุณจะใช้ชีวิตแบบมีสติรู้ตัวตลอดเวลา แทบจะตลอดเวลา แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะเลือก คุณสามารถเลือกอะไรก็ได้เข้ามาในชีวิต อะไรที่มันไม่ช่วยให้คุณมีความสุข คุณไม่จำเป็นต้องดึงเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณมีสติ คุณจะมีทางเลือกมากขึ้น นี่คือสิ่งสำคัญ เราจะต้องตื่น เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนสติ เมื่อคุณตื่นและมีสติ คุณจะมีโอกาสเลือกสิ่งต่างๆในชีวิตมากขึ้น และคุณสามารถคัดสรรสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณได้ ตรงกันข้าม ถ้าคุณยังหลับไหล คุณจะเอาทุกอย่างเข้ามา ชีวิตคุณจะมั่วและลุ่มหลงและยุ่งเหยิง ผลสุดท้ายคุณก็จะไม่รู้ว่าคุณจะไปทางไหนต่อ เพราะฉะนั้นจงตื่นกันเถอะ ลืมตาขึ้นมา ใช้ชีวิตจากสายตาที่อยู่ในจิตวิญญาณของเรา ใช้ชีวิตในด้านที่เราปรารถนาที่จะเป็น ตระหนักรู้กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิต วันนี้